สวัสดีครับเพื่อนคนรักไม้ครับวันนี้พาเพื่อนๆคนรักไม้มาดูการทำเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับ ขึ้นโต๊ะเครื่องแป้งด้วยกัน3ตัวก็มีเก้าอี้ด้วยกัน3ตัวเช่นกันครับ ลักษณะทรงของเก้าอี้เป็นลักษณะทรงซอมนะครับเนี่ยครับซอมขึ้นบนครับ ขาก็ใส่ซอมด้วยครับขาก็2นิ้วคูณ2นิ้วเนาะด้านล่างก็เหลือ4เซนครับด้านบนก็5เซนครับ2นิ้วก็คือ5เซนนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับด้านบนนี่ก็36เซนคูณ36เซนครับ12นิ้วกว่าๆครับลูกขั้นก็4นิ้วครับหรือประมาณ10เซนครับเดือยยาวประมาณ3เซนครับเพื่อนๆมั่นคงแข็งแรงครับนะครับเป็นเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับถ้าใครสั่งเก้าอี้อย่างเดียวส่วนใหญ่ช่างเขาจะไม่ทำกันนะครับ เนาะเพราะว่าเก้าอี้ก็ทำออกมาแล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกันครับใช้ไม้เยอะครับเพื่อนๆนี่ขายควบคู่กับโต๊ะเครื่องแป้งครับจึงทำขึ้นมานะครับจะสั่งทำเก้าอี้อย่างเดียวไม่ทำนะครับเพื่อนๆถ้าอยากได้เก้าอี้หัวโล้นแบบนี้ก็ในท้องตลาดก็ไม่มีครับทรงแบบนี้ครับเป็นเก้าอี้หัวโล้นธรรมดามีครับ แต่ถ้าเป็นทรงซอมอย่างนี้ครับแล้วก็มีคิ้วลงแบบนี้ส่วนใหญ่จะหายากครับไม่ค่อยมีครับ นี่ครับเป็นขาเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับ มีด้วยกันทั้งหมด3ตัวครับ เห็นไหมครับสวยครับขาเก้าอี้กับ ขาโต๊ะเครื่องแป้งมันต้องคล้ายกันครับก็เหมือนกันครับเพราะว่าขาโต๊ะนี่ใช้ไม้3นิ้วคูณ3นิ้วก็ประมาณ7เซนครึ่งครับ ซอมด้านล่างเหลือ6เซนครับก็ซอมประมาณเซนครึ่งครับ ก็ลักษณะเหมือนกันเลยครับ เนี่ยครับขาเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งครับเป็นเก้าอี้โต๊ะเครื่องแป้งลักษณะเก้าอี้หัวโล้นนะครับ เนี่ยครับ36คูณ36กว้างอยู่ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ชมนะครับสวัสดี